เมนูบ้านๆวันนี้ผัดพริกแกงถั่วหมูสามชั้นค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ พริกแกงค่ะ หมูสามชั้นค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ที่บ้านเราปลูกเองเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันเดือดแล้วใส่พริกแกงลงไปค่ะ เสร็จแล้วใส่สามชั้นค่ะ ผัดหมูพอสะดุ้งนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ พอหมูสุกแล้วใส่ถั่วลงไปค่ะ คนหมูพริกแกงและถั่วให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าค่ะ รอถั่วฝักยาวสุกก่อนนะคะ เรามาปรุงรสชาติผัดถั่วของเรากันค่ะ รสดี ผงนัว น้ำปลา น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ได้แล้วใส่ใบมะกรูดค่ะ ผัดพริกแกงถั่วหมูสามชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ